กำลังทำน้ำพริกน้ำเงี้ยวนะคะ
ทำ ดู
เดี๋ยวให้
แม่หอมทำเนาะ
น้องสาวช่วยสับหมูให้นะคะ มันคั่วนานอยู่นะคะ และจะคั่วนานแล้วมันก็จะหอมหอมนะคะเนาะ
คิดถึงทุกคนเด้อขอบคุณค่ะแม่บ้านบ่าวหอมขอบคุณนะคะ
มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวหากันเด้อ
คุณวันนิสาเมืองแสนนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะมาเด้อนะคะวันนี้ให้พี่จันหอมนะคะโชว์ฝีมือนะคะทำอะไรน้ำเงี้ยว <chuckles>
น้ำเงี้ยว นี่น้ำพริกมาค่ะน้องจิโกะซื้อมาแต่เราจะทำเพิ่มแล้วค่ะเราทำเพิ่มแล้วเราก็เก็บไว้กินได้หลายมื้อค่ะก็มีคนชอบกินอยู่นะคะคนที่เคยกินน้ำเงี้ยวอาหารเหนือนะคะเนาะ
ไม่เคยทำนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่จันหอมทำนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำอย่างอื่นเนาะ ขอบคุณค่ะคุณวันนิสานะคะคุณสมคิดนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก็ให้น้องสาวเนี่ยพี่เอาหมูมาเนี่ยเดี๋ยวหนูสับให้พี่เด้อ นะคะ
มันไม่มีมีดแล้วจะเอาอะไรเนาะมีแต่มีด
มีดนี้ก็ได้หั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยก็ได้ไม่ต้องว่าถึงกับแหลกหรอกนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะเดี๋ยวแม่ถิ
ได้สิไม่หั่นก็ได้ทำยังไงล่ะ
นจะทำ
ใส่เป็นชิ้นก็กินเป็นชิ้น <laughs> หั่นให้มันเป็น
นี่นะคะ อยู่ที่นี่กันเนาะ
เละๆหน่อยเท่านั้น
เดี๋ยวแม่ถินจะทำนะคะทำ
หั่นก็ได้นะคะ เป็น
มันไม่มีมีดแบบใหญ่ๆ
นี่ก็ได้แล้วเขียงมีไหมนี่ก็ได้นี่น่าจะคมหน่อยก็ เดี๋ยวเอาอันอย่างมาหองก็ได้มันจะได้ หั่นแล้วก็หั่นเป็นยาวๆแล้วก็หั่นน้อย
กำลังตำน้ำพริกน้ำเงี้ยวนี่แหละ
มีเขียงแหมก่อนน้องดามาจ่วยอันน้องบุญถิ่นหั่นแหมก็ได้แต่กระจ้าอยู่
หั่นแบบไหนน้อยๆแบบคือลาบนี่
จ้ะคือลาบนั่นนะจ้ะคือลาบนะอีทำมันนี่ก็ใหญ่ไปหน่อยถ้าอีก็ขี้เจ้าแหมน้อยเดี๋ยวโทษนะ คือลาบเนี่ย เอีย
สวัสดีค่ะจะมาตำน้ำพริกกันนะคะ
มันก็หั่นง่าย มาหั่นจีนดีกว่าน้องดา
จ้าจ้า
เขียงมาช่วยหั่นจีน หั่นเอียเจ้าอีก็ได้ เราได้ลาบก็หั่นเอา
มัน
บะขมเลย เออเอาเขียงเลยแบบ มีดเวกก็มีเจ้าน้องดาจ๋า
ไหนมีด
มีนี่อีกอันนึงค่ะ เดี๋ยววันหน้าเราก็หาซื้อมีดใหญ่มาไว้เนาะเอามารู้สึกจะมีมดนะหอเป็นอยู่ไหนแต่แล้วซื้อที่โน่นป้าซื้อครัว ของไว้
ทำให้ FC นะครับสยานบารมี ของแม่ย่า
เออมันสักพักได้นะคะ เอออันนี้ก่อน
มันจะเละก่อนอ่ะ <laughs> แล้วมันจะแล้วก่อน <chuckles> ยังว่าหันว่า <chuckles>
อ้าวก็ตำน้ำพริกก็ให้มันเละเข้ากันกับเนื้อพริกสิคะโมเมนบอก ไม่บอก
หั่นนะไม่ได้เนี่ยซอยแบบ
ได้
ก็มันไม่เละนะป้านี่
นั้นได้ ก็ต้องหั่นมันเนี่ยก่อนอีกค่ะหั่นแล้วก็ถึงจะซับเออนั่นนะหั่นมันน้ำลูกพิมพ์
จะเอาแบบไหนเอาแบบ
แบบเละนั่นแหละเละยังไงก็ได้แล้วยังไงก็ได้
หยาบหรือจะเอาแบบตอนหรือจะเอาแบบไหน
แบบเละก็ได้ถ้าเละได้ถ้าเละไม่ได้ก็ต่อนนั่นนะ
เละถ้าแบบเละเหมือนหมูบดมันก็จะได้เข้ากัน
ใช่ไหมเออนั่นน่ะใช่ใช่
มันก็จะได้เป็นน้ำพริก
ไม่ได้ทำน้ำพริกเป็นทำน้ำเงี้ยวจะคั่ว
อ๋อทำน้ำเงี้ยว
อ่า จะทำน้ำเงี้ยวแต่โขลกน้ำพริกเพิ่มเพราะว่า
อ๋อแม่ดาก็ ยังไม่เคยกินนะ
อ่า เดี๋ยวลองกินนะมีขนมจีนอยู่
ก็เลยไม่รู้วิธีทำก็เลย ให้พี่จันหอมแนะนำหน่อยว่าจะเอาแบบ เป็นตอนหรือจะเอาแบบ
อ่า เป็นก่อนจะเละก็ได้แต่เราไม่มีมีดใหญ่เฉยๆนะคะอันนี้โขลกน้ำพริกนะคะเพิ่ม
ทำเหมือนลาบนี่บอก
สวัสดีเจ้าคุณคาตินาสวัสดีเจ๊
ทำเหมือนลาบนี่บอกพี่จันหอม
ค่ะ เจ๊อ้วนจ้าจ้า ทำเหมือนลาบนั่นแหละไอ้หอมไม่ได้อ่านใครไอ้หอมก็ขอโทษเด้อนะคะ
แต่เราก็จะไม่ได้สับละเอียดนะคะเราก็สับแบบให้มัน
ยังไม่ได้ลงไลฟ์สักพักนะเราขึ้น 24นะคะเดี๋ยวสักพักค่อยลงเนาะ
เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่ถึงกับละเอียดนะคะชิ้นเล็กๆเนาะ
ได้ค่ะจ้ะได้จ้ะ
แต่ว่ามันก็ไม่ออกจากกันนะพี่จันหอมเพราะว่ามันติดหนัง
จ้ะนั่นน่ะ นั่นน่ะพี่หอมถึงบอกว่าหั่นก่อน <laughs> หั่นก่อนแล้วก็สับ <laughs>
สับได้มันมีดของเรามันเบาเนาะ
ใช่ใช่ใช่มีไม่คม
มีดมันไม่
ทำที่เราทำได้นะ
อ๋อรู้แล้วมีดไม่คม
อืม
ตู้บ่
ต้องไปกรีด
<chuckles> บอก
ปากโคก
หอมจะโขลกน้ำพริกเพิ่มให้มันได้เยอะหน่อยนะคะค่ะค่ะแกงอะไรอย่างเนี้ยน้ำเงี้ยวเจ้า เนี่ยน้ำเงี้ยวสักน้อยทำน้ำพริกอ่องก็ได้น้ำเงี้ยวก็ได้นะคะน้ำพริกใช่ตัวเดียวกันนะคะเจ้าสวัสดีเจ้านะคะไอ้หอมได้อ่านไผ่สุมาเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะฟังคุณลุง ย้อนหลัง พูดเสียงดังกบคุณลุงไปหมดเนาะฟังคุณลุงแล้วกันเนาะแม่จะบอกคุยแล้วเด้อ
กินเถอะ
สบายดีคือสวัสดีตอนเจ้านะคะของพี่น้องเพื่อนบ้านนะคะฝั่งลาวเนาะสบายดี
เฮ็ดหยังเนี่ยยายนี่กับข้าวนี่
เอา
พ่อ
เอาเอาเอา
เอา ไปให้น้องหมาแล้ว
เอาไม่เอาอันนี้ลุงกิมเดี๋ยวสับให้นี่
พอแล้วอะหมูเขียม
พอแล้ว
ไม่อันนี้งี้นี่อันนี้
แย่งหมูเข้ามาอันนั้นก็ได้นะก็ได้ใส่มัน
บอกว่าเอาบ่
เออ
สับมาเลยมาเลย
พ่อมันไม่มีเยอะมันมีน้อยก็จะไม่พอใจ
พอแล้ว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 
เอามานั่นน้อย เอาของน้องมนต์มาอีกนะมันไม่มีเดี๋ยวมันไม่อร่อย
ไม่เอาครกนั่นแหละพี่มันจะได้
นี่กลัวมันเละกลัวมันทำของเขาแตกมันตำแรง
อ๋อ อ๋อ
เลยเอาครกไม้
พี่จันหอมแรงเยอะ ใช้โคกไม้ตำยังไงมันก็ไม่แตกเนาะ
เออเออ
ก็ช่วยกันนะคะ FC ช่วยกันทำกับข้าวเนาะจะได้เสร็จไวๆ
จ้า
ลุงมาจะได้ทำกินเนาะ
อืมก็เลย
เพราะว่าลุงมานะลุงจะทำงานนะ
เดี๋ยวพี่ไปหาซื้อหมูสักหน่อยเผื่อขอเลือดด้วย
ลุงมาลุงจะทำงาน เอา
อืม นี่นะคะน้องดาน้องบุญถิ่นก็ช่วยกันสับนะคะ
สวัสดีค่ะแม่ดาจะเป็นลูกมือของพี่จันหอม เพราะว่าทำไม่เป็นนะคะแม่ดา ทำเป็นแต่อันแจ่วปลาแดกค่ะ ทำเป็นแต่แจ่วปลาแดกเด้อค่ะ
เดี๋ยวทอดพริกตับด้วยนะคะถ้าคนไหนชอบเผ็ด
ครับ
คุณภาษาอังกฤษ ลุงบอกเหมือนเราเลย
ร่วม
คุณลุงยังอ่าน ภาษาได้มั่งนะพวกเรานี่ไม่ได้เลย
พี่กินดีกว่าไปให้
ครึ่งโลอย่างนี้เจ้า
นะคะ ค่ะ FC
แค่นี้ก็
โอ้ลุงโท
ค่ะ
พอแล้วนะคะ
มี่กินข้าวพุงก็เริ่มเติม
FC ไม่ต้องละเอียดมากเนาะ เอาแค่
ข้าวที่ ดีกว่าผมอีกเด้อผมกินแต่ไข่พะโล้ของเขามีหมูด้วยเด้อเด้อ เออ FC เจ้าไม่ได้คุยกับค่อยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับข้าวไข่ ข้าวไข่เนี่ย โอ้ป้าที่บ้าน FC เจ้าใจร้ายมาคุยกับค่อยเลย โอ้ยไปเลยเด้อ
อันนี้มันทั้งเบิดเหรอเจ้
เราเก็บทุกวันมันก็ไม่เยอะ ถ้าเราไม่เก็บมันก็จะเยอะ
เชิญพะยะค่ะ
อันนี้นะคะ
เชิญพะยะค่ะ
เชิญพยาค่ะแล้วนิกกี้
มันเนื้อหมูนี่นี่
<laughs>
อันนี้นะคะ เราเก็บขยะเรียบร้อยแล้วนะคะ
บกินเด้อบกินแล้วบกินแล้ว
เราก็
บ่อยากแล้ว
อ๋อ
นี่อ่ะ
อิ่มแล้วเหรอพ่อ
หันหลังใส่เลยได้น่ะ
<laughs> ไม่สนใจหรอกว่ามีอะไรอยู่ในนั้น
สงสัยอยากจะกินกาแฟละมั้งลุงจิม
มันบ่แม่นจังซั่นแหละมัน
มันเบื่ออาหารบอก
<laughs> น้องนิกกี้หันหลังใส่ให้พ่อจิม
อยากกินอะไร
<laughs> เขาอิ่มแล้วพ่อ
ผักกลับเยอะ
กลับบ้านบ่
ดู ดูเขางอนนะ
คิดถึงแม่ครูหรือเปล่าไม่รู้น้องนิกกี้นะ
ดูเขางอนนะ
แม่ครูไหน
เออเขางอน
แฟนพ่อจิมนั่นแหละ
พอดูพอดูพอดูเขาจะหันหลังให้
ไปอยู่กับนู่นนานไง
อยู่กับแม่ครูมาตั้งแต่
เออ
ได้นะ
อยู่มุกดาหาร
คนเลยนะ
น้องคงคิดถึงแม่ครูนะพ่อจิม มี FC บอกว่า เจ้าคิดถึงแม่ครูแน่ๆเลย พี่หอมเคยไปบ้านแม่ครูเลยเอาไปแต่งงาน
อ๋อ
เออ ไปแต่งงานลูกพ่อจิม ทำงานอำเภอนะ ลูกสาวพ่อจิมอ่ะ ใช่มั้งทำงานอำเภอพ่อทำงานอำเภอใช่ไหมพ่อ ตอนที่เราไปแต่งงานนะพ่อ
สวัสดีค่ะคุณสมพันธ์ คุณพี่เวลาเดี๋ยวค่อยคุยนะ ถ้าโทรศัพท์ก็ไม่ว่าง คุณพันธ์ก็สวัสดีค่ะคุณพี่ลาคุณพันธ์ก็สวัสดีค่ะคุณพี่นี คุณพันธ์ก็สวัสดีครับทุกท่านค่ะ พี่เหนียวถามผม ถามแม่ผม
อันนี้คือสับหมูนะคะ FC
โอ้ยหมดไหนเนี่ย
แต่สับพอหยาบๆเนาะชิ้นเล็กๆนะคะ ชิ้นเล็กๆไม่ละเอียดมาก
แม่บอกแม่
ถ้าหั่นมันก็จะเป็นตอนใหญ่
อ่า
ก็เลยสับเอา
คุณแม่ไม่เคยมาที่นี่เลยนะคะคุณเค เขาอยู่แต่พี่แดงอยู่ป่ายางนี่ คุณพันธ์ก็สวัสดีค่ะ
จะทำน้ำเงี้ยวเด้อค่ะจะทำน้ำเงี้ยว
คุณวินสวัสดีนะคะกดให้แล้วนะคะค่ะค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
กินเหรอจ้า
พี่ขุนพันธ์ไปไหว้พระแม่
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด
ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็จะเสร็จนะคะ
ประจำพี่แดงมา คุณพันธ์ก็ขอบคุณจ้าพี่วิน
ทำไมแช่ไว้ให้มันเย็นเหรอลูกจิม แช่ไว้ให้มันเย็นเหรอ
คุณก็บอกว่าไป
ตำยากมันกระเด็นแน่พี่หอม
แช่อันนี้
สำหรับคลิปนี้
ตำหอม
อ๋อมันร่วงเหรอ
นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม
ฮะ
ให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมครับ
น้องพ่อแช่ให้มันเย็นมันงง มันเย็น
ทีพีสกินทีพีคอฟฟี่นะคะซีบคอนพาร์ทฝากทางช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่กับที่ กอกนะคะนี่ค่ะ เอามามองหน้าอีก
ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดี
มองหน้า จ้า รัก จ้ารัก จ้า
ดา
ค่ะ
อย่าลืมค่ะที่รักทุกท่านนะคะ
ขออีกที
เพราะอะไรคะ